หอมดอกผักขะแยง ยามผ้าแดงค่ำลงมา
เห็นนั่นนี่ แอบแอบเขียดจะนะ
ลงยาผ้าห้องหวนหวน เขียดโม่เขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน
เมฆดำ
ลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน ยาตีนกับแกะ ถูกแกะ ถูกฝนแลเขียวตะการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามพนา
รุ่งแจ้งพ่อภูมิภู ยามเช้าตู่รีบออกมา เร่งลุดไถฮุดนา
รีบนำพาเผานำคน อีสานบ้านของเฮา
อีหยังโชว์ โอ้ย
อาชีพกรรม อาชีพใหม่ อาชีพใหม่คือ
สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีและก็เด็กๆ พี่น้อง
สบาย สบายดี
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตะเว็นกำลังใกล้ตกดิน ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ สองมื้อแล้ว เบิ่งแน่ เหื่อบ่าวหมีย่อยได้สะสะสะ
ไฟกระดับ
เสื้อน่ะเปียกเบิ่งแน่ กางเกงเนี่ย
ว้าสุด
จนขึ้น
ทำเหงื่อหัวหน้าให้กูอาบน้ำ
มันฮ้อน
ไฟกระดับ
ฮ้อนแบบไฟดับบ่มื้อนี้
ดับ
ฮ้อนไฟกระดับพี่น้อง เขาเจ้าแจ้งไฟดับสองมื้อ มื้อนี้กับมื้ออื่น
มาแล้ว
ไฟมาแล้ว มาแล้ว ของมัน 5 โมง ฮ้อนโพดฮ้อนโพ
เขา
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น
น้ำ
เล่นน้ำกันท่านผู้ชม
ไปเลย
สระน้ำเราก็มี
ไปเลย ระวังเหยียบเหล็กตะปู
ว้าย
ระวังเหล็กตะปู
ลงใส่
อันนี้จะเป็นสวนน้ำของเราท่านผู้ชม พี่น้อง อันนี้ก็จะเคิงบ่ได้สิแล้วจักเทื่อ รอให้แล้วก็บ่แล้วเนาะ น้ำก็ตอนแรกก็เริ่มใสแล้วเด้ ใส่ปูนขาวน้ำมันเริ่มใสแล้ว ทีนี้พอฝนตกมาแล้ว ดินที่เอาไปถมอยู่เดิ่นน่ะ มันไหลลงมาแล้วมัน น้ำขุ่นมันไหลลงมา มันก็ขุ่นคือเก่าเนาะ คันแบบว่าฝนบ่ตกหรือว่าหน้าแล้งเนี่ย เอาปูนใสใส่ ปูนขาวใส่มันสิใสอยู่ แต่อันนี้พอฝนตกแล้วมันเอาน้ำขุ่นลงมา มันก็ขุ่นคือเก่า น้ำก็เริ่มสิแห้งแล้วท่านผู้ชม ฮ้อนแบบนี้ ต้องเล่นน้ำอย่างเดียวเนาะ โดดเลย โดดเลย ร้องเพลงหัวหยังนกกรงหัวจุกคือทำ มันร้องยังไงนะ
เสียงดอกทรงหัวจุกบันลิก ดอกขี้คิก ดอกบักคิกแลน
เอา <laughs> กระโดดแม่ ทำกระโดดดู เดี๋ยวมันเหล็กนี่เงียบไป เงียบไป เออ เฮ้ย นี่ กระโดดเลยซิมอน
เอาไว้
เฮ้ย
นี่ปุ๊บเลยได้
เฮ้ย
อยากเต่ง
พี่น้อง
ฮิป
แท้จริงอะน้ำมันเลิกเด้ขนาดบ่หมียังท่วมหัวยืนมือเนาะแต่ว่าอาศัยแบบมีชูชีพ
ไอ้ที่โบถึงเลย
คันบ่หมีบ่อยู่หรือบ่หมีบ่พาเล่นสิบ่ให้เล่นเพราะน้ำมันลึก
ลึก
น้ำมันเลิกแฮง
เฮ้ยเย็นมากบ้างเลย
เนาะ ถ้าสิเล่นต้องใส่ชูชีพ
จ้าหัวนะ
เย็น
โคตรเย็น
มันหนาว
โอ้ยข่อยสิเฮ็ดจะได้ทำ
เย็นจนหนาว เอ้ย
หนาว หนาว
แต่ว่าน้ำมันเลิกนี่มันเย็นเด้พี่น้อง สิลงจังไดวะ
เฮ้ย ตัวต้อง เฮ้ยหัวหน้าปีหลังลงตีกา
ไปที่
เฮ้ย ไม่เห็นมัน
ท่วมหัวเขาเลยตอนลงหัวน่ะ
โอ้ยขาบ่ได้ถึงเด้พี่น้อง
ไอชิมอนตอนลงแสบดังแท้
ขาบ่ได้ถึง โอ้ยโอ้ย
ไอ้ตอนลงน่ะแสบดังแท้
หัวหน้าดิ
อ๋อมันเข้าดัก
ว่าลิบปุ๊บ
มัน ดักเลย
เนียมเยังกับเห็นเลยลิบปุ๊บตรงอน
ป๊า ด
เล่นอีกะ
เย็นเย็นพี่น้อง หลังจากที่ฮ้อนมาบนมือผ้าเล่นน้ำพอเย็น เนาะ
ไอ้หนาว
เย็นเลย เอ้ยมึง
อ้าย
น้ำแตกไหมคือไปตั้งเครื่อง
มาเราแข่งกันมา
น้ำมันเลิกมันเลยเย็น
มาซ้ำหนึ่ง สอง
ฮะเขาบอกเลยนำ
สามไป เลยไปห้างหัวหน้าคุณ หนึ่งสองอย่าพลาดเตะ
เขาหอดกัน
แต่ว่าใส่เสื้อชูชีพนี่พี่น้อง เขาบ่ต้องใส่แรงหวายหรือว่า
เขาหอดแล้ว
แบบดิ้นรนเนาะ เพราะว่าเสื้อชูชีพมันพยุงตัวอยู่แล้วมันสามารถนอนในน้ำได้เนาะนี่
โอ้ย
น้ำเลิกทำไหนก็บ่จม
อู้ อู้เอาน้ำเย็นขึ้นมาโคตรเย็นเลย
เย็นเลย
อ่ะลองนอนแบบนี้ดูซู นอนเอาขาขึ้น นี่มันสามารถนอนได้เนาะ อันนี้ซูซีบสั่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วลงไปเล่นน้ำโขง สั่งมาตัวละ300กว่าบาท สั่งมา10กว่าตัว12ตัวพี่น้อง
เฮ้ย
หนึ่ง
หนาว
การใส่ชูชีพป้องกันชีวิตเจ้าของ สองเวลาเฮา
เฮ้ยระเบิด
ว่ายน้ำบ่เป็นมันสิได้แบบ
ระเบิด
เปลี่ยน
พยุงตัวหรือว่าอันสำหรับเด็กๆจังซี่นะ
ระเบิดมาไอ้เอาเพชรมาลงเตะตั้มมันเนาะ
สิ เรียน ว่ายน้ำได้เนาะ ลองว่ายทักแท้บ้านเฮาเอิ้น
เนี่ย
ลองว่ายแบบนี้ไปไผสิแข่งกัน
โอ้ย มันหนาวคือไวเด้อวะมันหนาวคือไวมาหลัง
ว่ายเอาหน้าลงมาดิไป
<laughs>
ว้าว
เมื่อย
โอ้ย
เมื่อยโอ้
เมื่อย
นอน เมื่อยเลย มาบ่อยเขาเล่นดีแฮง
สำหรับคนที่ว่ายน้ำบ่เป็น ควรใส่เสื้อชูชีพฝึกเรียน บางทีเขาไปยุ่งหลายล่ะ
โอ้ ยืน
ตะคริวมันกินขา
ใส่บ่เป็น
เนาะ อันนี้เขาเมื่อยมันกะ บ่จมเด้
อยู่ นั่งนอนก็ได้ นั่ง
นอนนอนนอน
นอน เนี่ยโอ้ยก่อน นอนข้ามเงินเศร้า ไข่ขึ้นเลย
อันนี้คือสวนน้ำของเรานะท่านผู้ชม
มีบ่อนกระโดด
ถึงว่ามันเสียน บ่ใสแต่มันเย็นเด้พี่น้องเย็นเย็น
ใครสามารถขึ้นได้เลยฮะ เย็น
เฮ้ยว่างข้ายังบ่ทางง่าย
เย็นจนหนาว เย็นจนหนาว
Fish
เยี่ย
เมื่อยท่าแล้วย่างไปพุ่น ย่างไปเฮือน
ลอดอุโมงค์ไปบ่
อ๋อ
รถอุโมงค์
แล้วสะดุด <laughs> ขวบ น้ำปลาผิด โอ้ เย็นเย็นต้องควักน้ำข้างล่างเพื่อจะเย็น
โอ้
เฮ้ยเย็นเย็น
มันสีหนาว เย็นแล้วพวกน้องข้างหลัง
มาพี่จุก
เฮ้ยเขาถีบนักลง
โอ้
คันบ่มีบ่พาเล่นก็คือบ่มีไผได้เล่นเนาะ เพราะว่า สิบ่ให้มาเล่น โดยลำพัง เนาะเพราะน้ำมันลึก
เย้
หัดดีแล้วบ่ทำชูชีพนะ
เออนี่
ดีแล้วจน
ว่างนี่
ชูชีพมันต้องหัด
ขึ้นบอด
สุดเลย
ด้านล่างเพราะฉะนั้นมัน
คอ
สุดเลย
สิอันนี้ น้องทำมาใส่ไซส์ M ไซส์ S นะสั่งมาหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้ นี่เต้นทัน เสีย นี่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  นี่ครับ นี่พยุงแบบนี้ เออ นี่ พยุงแบบนี้อุ้ยน้ำเย็นเย็น พี่น้อง
มันจะจมเลย
เออน้ำมันเย็นเด้
เฮ้ยเย็น
ขาบ่มีบ่ได้ถึงพื้นเด้มันเลิก
เย็น
มันเลิกเนาะ
ลงให้เบิ่งดูนะ รีบลง ถึงอยู่นะ
มันมุดบ่ได้มันคาซูซี่
คาชูสิถ้าบัวคาชูสิ
แต่น้ำมันเย็นพี่น้องเพราะน้ำมันเลิก เอาปลาลอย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  พักแผ่ หนึ่งสองสาม
ว่า ว่าได้กว่าเจ้า
ไปลอยทักแท้ไปหนา
ลอยตักแตกไปนะ
ว้าย
เย็น
ว่ายน้ำเป็นหรือยังทำ ฮะ ว่ายน้ำเป็นยัง
ยังไหว
ว่ายน้ำเป็นยัง
ลอย
มาสิสอนว่ายน้ำ
ว่ายเป็น ว่ายน้ำ
หาโลมา
ส่วนใหญ่ลูกฝรั่งนะพี่น้องเขาสอนว่ายน้ำตั้งแต่อายุขวบหนึ่ง 2 ขวบพุ้นเด้ ซ้ำน้องทำนี่ว่ายน้ำเก่ง เขาบ่ต้องใส่เสื้อชูชีพเนาะ
แต่เฮานี่
เบิ่งทำสิปลดเสื้อชูชีพออก ลอยได้อยู่ อ่ะ ลอยได้อยู่ ฮะ ปลดออก เสื้อชูชีพก็จะมีนกหวีดเนาะ
นกหวีด
เวลาต้องการความช่วยเหลือกะเป่านะ
เอาอีกแล้วนะ
สมมุติว่าข้าเป็นจระเข้
เอาตาย เอาตายก่อนลูก
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เอาตายนี่แบบ
ได้ไก่มาตัวหนึ่ง จะต้องการชำแหละกินเครื่องใน จระเข้ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไปทำตรงนี้
พี่น้อง ได้จระเข้ จับจระเข้ได้
จระเข้ จระเข้ เจ้าเป็นยัง เจ้าบ่เป็นจระเข้
เจ้าไปใส่
น้อยแน่ น้อยแน่ จระเข้มันมาอย่างนี้เหรอ นี่แล้ว
พอ
จระเข้มาตัวน้อย
มาพี่ ลอยมาพี่
จระเข้
มา
จระเข้
มันเย็นเด้พี่น้อง เวลาเฮาเมื่อยๆเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วตากแดดมานี่ มาเล่นน้ำแล้วรู้สึกว่าชื่นใจ แต่ว่าต้องเล่นยามมื้อแลง แดดอ่อน ตะเว็นตกดิน ถ้าเล่นช่วงแดดก็มันแดด
ขาหนึ่งถีบมุเข้า
น้ำมันสิฮ้อน
ลอยไป
อันนี้น้ำมันเย็นเย็น
เอามือควักไป
ระวังจระเข้ ระวังจระเข้ด้วย อ้อไว้อ้อไว้ เจ้าเจ้าเลย
สาก็บ่ได้เลี้ยงปลาพี่น้อง เดี๋ยวว่าน้ำใสจังสิเลี้ยงอาจจะเป็นปีหน้า
ไป
ถ้าเป็นหน้าแล้งมันก็สิใสอยู่ เพราะหน้าฝนนะเวลาฝนตกแล้วมัน น้ำข้างบนไหลลงมา ที่ถมดินไว้อยู่เทิงอ่ะ มันเลยขุ่นคือเก่า
โอ้ย
ช่วงใส่ปูนขาวมันก็
มันคนระวังจระเข้เด้
ยา
ใสแล้วเด้
อ ระวังเด้อ อ้อไว้อยู่ไร ระวังเร็วเงา แล้วจะหาเหยื่อเรา
ปลาลอยเขาเฮือนปะ
จะกระโดด
จระเข้สิกัดใส่
มา ไปขึ้นไปกระโดดไป
ไป
เอ้ย
พักไหม ว้าย
จระเข้
ขึ้นแล้ว
จระเข้อีกฝั่ง ไปตามเหยื่อหอยฝั่ง
นี่
โอ้ไปตาม
สถานที่
เฮ้ยเกือบ
เอาสไลเดอร์มาทำ
เอาใส่เลยดื้อมา
ครับ 5 4 3 2 1นี่แน่
3 2 โอ้
เฮ้ย
ตานี่บ่จมเอ้ย
เฮ้ย เอาหัวหน้าจะลงยังไงเนี่ย
ระเบิดนะ
ระวังก้นบ่อ
เหรอ แล้วหัวหน้าจะลงยังไง
ระวังก้นบ่อ
จระเข้ไล่อยู่เด้อ
โดดลงไปก็ไล่เลยบาดดี
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเข้ามา
นี่จระเข้แบบว่าขาลอยลอยชุ
ว้า เย็นเย็นพี่น้องแห้งค่ำแห้งก็เย็น
ไล่จระเข้ไล่จระเข้
อ้า
กล้องจระเข้เขาพัง
อาทำมาขี่หลังก็ดูเขาจิลอย
เอาขี่หลังก็ได้เลยครับ
ไว้ มาขี่
ขี่หลังพนักเขา
เร็วๆนั่งคาบเด้อคาบแมว
เหือ
ไว้
ตกตุกก็เที่ยง
พี่ฮะ
ตัก
ใช่ แม่นจระเข้ห้าไฟ
ขี่หลังจระเข้
บอกให้นั่งจิมาเมฟ
นั่ง
ยับขึ้นมาตีมองเสือพี่
จระเข้มีเพื่อนได้แล้ว จระเข้
บ่ต้องไปสวนน้ำพี่น้อง
พาลุงจระเข้
สวนน้ำของเราก็มี เนาะเย็นสบาย
สวนแล้วก็น้ำ
เอออันนั้นสวนอันนี้น้ำ
สวนน้ำ ระวัง
เดี๋ยวสบายดีแล้วก็ลอยตุ่มๆเลยนะ
เยี่ยมเยี่ยม
เขาขี่หัวหน้าไป
พี่น้องจ๋า หลังจากที่อากาศร้อนมาเลยน้ำก็เย็นซื่นใจเนาะเดี๋ยวมาฮอนนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้เพียงเท่านี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายด
สบายดี
ี